นับเป็นก้าวสำคัญในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และการบินอวกาศในภูมิภาคเอเชียใต้ เมื่ออินเดียจับมือกับสเปน เปิดโรงงานเอกชนแห่งแรก เพื่อขยายการผลิตเครื่องบินรบ Made in India นาทีแห่งความยินดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี แห่งอินเดีย และนายเปโดรซานเชส นายกรัฐมนตรีสเปน ได้ทำพิธีเปิดโรงงานผลิตเครื่องบินทหาร ในเมืองวาโดดารา บ้านเกิดของนายโมดี ซึ่งได้รับการพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมการบินแห่งใหม่ของประเทศ โครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่าง Tata Advanced System บริษัทผู้ผลิตของอินเดีย และ Airbus Defence and Space ยักษ์ใหญ่ด้านการบินจากยุโรป ภายใต้ข้อตกลงมูลค่ามหาศาลถึง 2.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อจัดหาเครื่องบินลำเลียง C-295 จำนวน 56 ลำ ในปี 2564 โดย 16 ลำประกอบที่เมืองเซบียาในสเปน และได้ทยอยส่งมอบชุดแรกไปเมื่อปีที่ผ่านมา ส่วนอีก 40 ลำจะผลิตขึ้นในอินเดีย เครื่องบิน Airbus C-295 Made in India เป็นเครื่องบินตรวจการทางทะเลอเนกประสงค์ Maritime Surveillance Aircraft หรือ MSA ได้รับความนิยมสูงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เนื่องจากมีความเหมาะสมหลายด้าน และตัวเครื่องมีความทนทานสูง สามารถใช้ในภารกิจขนส่งสินค้า การอพยพทางการแพทย์ และภารกิจเคลื่อนกำลังพลทหาร โดยสามารถลำเลียงกำลังพลได้ถึง 71 นาย หรือทหารพลร่มพร้อมอุปกรณ์ได้ 50 นาย เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินขนาดกลาง 2 เครื่องยนต์ ติดตั้งใบพัดแบบเทอร์โบพรอปออกแบบมาให้มีต้นทุนการปฏิบัติการ และต้นทุนตลอดอายุการใช้งานที่ต่ำกว่าเครื่องบินในแบบเดียวกัน ส่วนห้องโดยสารมีการออกแบบให้ใช้งานได้อเนกประสงค์ สามารถปรับเปลี่ยนจากภารกิจหนึ่งไปยังอีกภารกิจหนึ่งได้ง่ายและรวดเร็ว ทั้งยังสามารถบินได้ทั้งตอนกลางวันและกลางคืน บินต่อเนื่องได้มากกว่า 10 ชั่วโมง มีประตูท้ายเครื่องที่กว้าง คล่องแคล่วสูง และบินในระดับต่ำได้ นอกจากนี้ยังโดดเด่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย มีอุปกรณ์ตรวจจับ เช่น กล้องอินฟราเรด กล้องส่องทางไกล กล้องถ่ายภาพ ระบบเรดาร์ตรวจจับผิวน้ำ ระบบสื่อสารวิทยุ UHF และโทรศัพท์ผ่านดาวเทียม ข้อมูลภาพและภาพที่ได้จากกล้องตรวจจับ ระบบ FITS สามารถได้ขึ้นแสดงเป็นภาพความละเอียดสูง บนหน้าจอที่นั่งของนักบินได้ทันที รวมถึงยังสามารถอัปเกรดเพื่อติดตั้งเครื่องตรวจจับคลื่นแม่เหล็ก MAD และตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำ และระบบป้องกันตัวเอง เพื่อเอาตัวรอดจากภัยคุกคามได้ด้วย ส่วนความสามารถในการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมก็ช่วยให้นำไปใช้ในภารกิจได้หลากหลายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงกำลังพลและสิ่งของ การอพยพทางการแพทย์ การช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม ปฏิบัติการโปรยน้ำทางอากาศ เพื่อดับไฟป่า หรือภารกิจโปรยสารเคมี เพื่อกำจัดคราบน้ำมันในทะเล ก็สามารถทำได้เช่นกัน คงจะต้องติดตามชมผลงานการผลิตเครื่องบิน C295 จำนวน 40 ลำ ซึ่งจะประกอบขึ้นในโรงงานแห่งนี้ที่ประเทศอินเดีย และมีกำหนดส่งมอบลำแรกภายในปี 2569 หรืออีก 2 ปีข้างหน้าที่จะถึงนี้